นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีอย่างซันนี่ สุวรรณเมธานนท์นะคะที่ได้ออกมายอมรับเลยค่ะว่าเป็นโสดมานานและตอนนี้ไม่มีสาวๆมาจีบเลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคุณพ่อลูกสองแล้วค่ะ ไม่เคยผิดหวังจริงๆนะคะกับลีลาการตอบคำถามของหนุ่มซันนี่ที่ล่าสุดกลายเป็นพ่อหนุ่มแสนอบอุ่นไปแล้วค่ะเพราะว่าขยันถ่ายภาพคู่กับน้องแมวสองตัวที่ดูก็รู้นะคะว่ารักสุดๆไปเลยแถมตั้งชื่อสุดฮาด้วยว่าแหลมจ่อยดีแล้วและหลี่มู่ไปสุวรรณเมธานนท์ค่ะแต่งานนี้ไม่รู้ว่าพอเปลี่ยนจากหนุ่มอารมณ์ดีกลายมาเป็นหนุ่มแสนอบอุ่นแล้วเนี่ยจะมีสาวๆเข้ามาจีบมาช่วยดูแลหัวใจแล้วก็น้องแมวด้วยหรือเปล่านะคะซึ่งหนุ่มซันนี่ก็ตัดพ้อทันทีเลยค่ะบอกว่าไม่มีสาวคนไหนมาจีบเลยพร้อมพูดขำๆด้วยนะคะว่าไม่ได้ตั้งใจจะเป็นโสดนะคะก็รอมานานแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแก่แล้วค่ะแถมมีลูกติดอีกสองตัวต่างหากนิสัยก็ไม่ดีอยู่แบบนี้คิดว่าน่าจะดีกว่าค่ะ
เป็นเป็นพรหมลิขิตครับผมก็มีคนเอามาให้เลี้ยงใช่ครับก็กลายเป็นลูกชายเราไม่เคยรู้สึกรักอะไรขนาดนี้เลย คือออกมาก็คิดถึงกลับแล้ว กอดรัดฟัดเหวี่ยงทุกวันผมรู้สึกว่าเวลาคนชอบบอกว่าเอ้ยเป็นทาสแมวแมวนิสัยไม่ดีแมวผมดีมากเลยอะ รู้สึกชีวิตดีมากเลยเวลามีแมว ไม่รู้นะจำไม่ค่อยได้ความ ความจำผมไม่ค่อยดีคิดอะไรไม่ออก ไม่ดีเราต้องเลี้ยงเองเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเราเพราะเขาคือลูกลูกลูกเราครับผมโสดครับผมแก่แล้วผมอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยผมงอกหมดแล้วเนี่ยมีลูกติดอีกสองอันนี้ใส่ก็ไม่ดีนั่นแหละให้ผมอยู่อย่างนี้แหละ
ถ้าอยากได้ชื่อแมวเก๋ๆแบบซันนี่ลองเข้าไปติดตามซีรีส์ใน Monomax ได้นะคะมีชื่อจีนเก๋ๆเพียบเลยค่ะ
ครับชื่อยากจริงๆนะครับ
ยากมากหลี่มูไปค่ะชื่อแมวค่ะ
เออแต่ก็น่ารักไปด้วยนะเออ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ